สรุปผลการปฏิบัติงานผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนสรัตน์ราชอุทิศ ออนไลน์ on-site on air สามคำนี้เราคงได้ยินกันจนชินหู โดยการที่เราอยู่ในสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อการจัดการศึกษาทำให้การเปิดภาคเรียนที่ 1 ล่าช้า ซึ่งโรงเรียนของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ส่งบุคลากรเข้าไปเยี่ยมบ้านนักเรียนให้กำลังใจและนำแบบฝึกหัดไปให้เพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้เดิม เพิ่มเติมความรู้ใหม่ เตรียมตัวเตรียมใจเพื่อรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น โรงเรียนบ้านดอนสรัตน์ราชอุทิศมีมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มแข็ง จนได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของโรงเรียนขนาดเล็กในอำเภอปักธงชัย เพื่อนำเสนอมาตรการต่อคณะกรรมการติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ด้านบริหารงานวิชาการ คุณครูได้นำนักเรียนเข้ารับการอบรมนักวิจัยรุ่นเยาว์และส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันโครงงานที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ได้รับรางวัลชมเชย ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับนักเรียนชั้นป.4 โรงเรียนบ้านดอน ร่วมกับโรงเรียนในตำบลดอนจัดค่ายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอน เพื่อโอเน็ตเราจะสู้หลังชนฝา เพื่อเอ็นทีเราจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านงานงบประมาณโรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศได้รับการสนับสนุนจากบริษัท PT Energy จำกัดมหาชน ได้จัดทำค่ายอาสา PT ทำจริงไม่ทิ้งกัน ได้มอบทุนการศึกษาปล่อยปลาปลูกต้นไม้ และทำกิจกรรมดีๆอีกมากมายร่วมกับโรงเรียนและชุมชน การบริหารงบประมาณของโรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศเป็นไปด้วยความถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ตลอดเวลา งานบุคลากร อบรมพัฒนาศึกษาดูงานจัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ให้เหนียวแน่นเป็นหนึ่งเดียว ทีมงานโรงเรียนบ้านดอน แกร่งทั่วแผ่นห้าห่วง ทนหายห่วง ด้านงานบริหารทั่วไป จัดกิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม เน้นกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีเพื่อปลูกฝังนักเรียนให้มีระเบียบวินัย ร่วมกับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จัดกิจกรรมครูแด เพื่อให้นักเรียนได้รู้ถึงพิษภัยและห่างไกลยาเสพติด สวัสดีครับ